สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำนี่ค่ะ ไก่ชุบแป้งทอดเนาะไก่ชุบแป้งทอดสูตรทำขายร้านหน้าร้านเจ๊วุ้นนะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา นี่ค่ะ เจ๊วุ้นจะพามาทำไก่ทอดนะวันนี้ พาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดเจ๊วุ้นซื้อมา อันนี้นอสออันนี้เป็นช่วง อันเนี้ยหมดเนี่ย ซื้อมา350 บาททั้งหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นนอสอค่ะ อันนี้ใครจะใช้วัตถุดิบแค่ไหนก็ซื้อมาตามที่เราจะใช้เนาะ อันนี้เจ๊วุ้น ซื้อมาเป็นช่วงที่บั้นท้ายเขาอะค่ะ เป็นครึ่งตัวแบบนี้ เป็นโครงนั่นแหละแต่จะเป็นช่วงบั้นท้าย ซื้อมาด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นโครงค่ะ โครงแบบนี้นะ เต็มตัวอย่างนี้นะ เราจะทอดมาเป็นตัวแบบนี้เลย อันนี้ก็ซื้อมารวมกันเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ย ซื้อมา350 บาท แล้วก็จะมีนี่ค่ะ น่อง น่องแบบนี้ค่ะ ซื้อมาแบบนี้นะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นช่วงคอ คอติดหนังแบบนี้นะ คอ ก็จะขายเป็นแบบว่า3 ชิ้น 20ได้ พอ แล้วแต่เราได้วัตถุดิบนะ แพงถูกอะ่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เจ๊วุ้นได้มาแบบนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะ เตรียมนี่ค่ะ น้ำส้ม เกลือ น้ำส้มยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เหมือนเดิมเลยของเจ๊วุ้นเนาะ เกลือใส่ไปเลยค่ะ ไก่เยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็ล้างออกอยู่แล้วไม่เค็มหรอก ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ ใส่ลงไปเลย2 ซอง เสร็จแล้วน้ำส้มใส่ลงไปด้วยค่ะสำคัญเลยนะสำหรับเจ๊วุ้นนะถ้าคนอื่นไม่รู้ <laughs> อันนี้ใส่ไปด้วยค่ะ ใส่ประมาณนิดหน่อย ไม่เยอะมากนะ ไม่ใช่หมดขวดนะ อันนี้ใส่แบบว่าครึ่งของครึ่งอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เราจะใส่น้ำลงไปด้วยเนาะเพื่อความที่ว่าจะซาวง่าย ไก่จะมีกระดูกนะระวังนิดนึง ล้างความคาวค่ะเหมือนเดิมเลยนะของเจ๊วุ้นเลือดเขาค่ะคาวเลือดคาวอะไรเนี่ยนะ ล้างแล้วก็ดูค่ะ มีขนแบบนี้ไหมเราก็ดึงออก เราจะมีนะ มีขนติดมาบ้างอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกค่ะทำความสะอาดนะให้เรียบร้อยนะ ทำของพวกนี้เราก็ต้องดูเนาะ นอกจากว่าแบบว่ามันติดไปอย่างเงี้ย มองไม่เห็นเนี่ย นี่จ้ะเราล้างไก่แล้วเราก็จะพักไก่ไว้ในตะแกรงแบบนี้นะเพื่อจะไม่ให้มันมีน้ำเนาะ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแยกโครงกับบั้นท้ายเขาแบบนี้นะ อันนี้บั้นท้ายอันนี้โครงเป็นตัวค่ะ นี่เราก็แยกไปแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเราก็จะมาหมักไก่นะหมักไก่เจ๊วุ้นก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าของยี่ห้ออะไรก็ได้นะอันนี้แป้งทอดกรอบค่ะที่เจ๊วุ้นใช้เนาะอันนี้เบกกิ้งโซดาค่ะใช้3อย่างนะแป้งของเจ๊วุ้นเนาะถ้าเป็นทอดไก่อันนี้จะมาหมักก็มีซอส ฝาเขียวค่ะแล้วก็จะมี รสดี แล้วก็เกลือแค่นี้นะหมักไก่อ่ะมาดูวิธีหมักไก่เลย ใส่เกลือค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะเค็มนะ อันนี้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะใส่ลงไป แบบนี้นะรสดีค่ะ รสดีเพื่อความหอมเนาะประมาณ ช้อนโต๊ะอันนี้มันช้อนเล็กๆนะเจ๊วุ้นใส่ประมาณนี้ แล้วก็ คลุกก่อนอันนี้เราจะหมักไว้นะแล้วก็ อันนี้ประมาณสัก ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป ใส่แค่นี้นะไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราจะไปทำเป็นแป้งทอดเนาะเป็นไก่ทอดมีน้ำจิ้มนะเราไม่ต้องไปแบบว่า เน้นเครื่องปรุงเยอะ อันนี้เราหมักแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ค่ะ อันนี้เป็นโครงค่ะโครงกับบั้นท้ายเขานะอันนี้เจ๊วุ้นจะรวมกันไว้อย่างนี้นะอันนี้เป็นกะละมังเนาะเมื่อกี้กะละมังมันเล็กไป ใส่เหมือนเดิมค่ะเกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งข้าวเจ้านะ500 กรัมค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในกระมังแบบนี้เลยนะ แล้วก็ แป้งทอดกรอบเจ๊วุ้นจะผสม3อย่างนะแป้งทอดกรอบเนี่ยเจ๊วุ้นจะใส่ประมาณ3กระบวยแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ผสม3แป้งนะของเจ๊วุ้น ให้3อย่างค่ะแล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดา3กระบวยแบบนี้นะ เราจะใส่ประมาณนี้ค่ะ ช้อนชาใส่ลงไปเสร็จแล้วเราจะคลุกเคล้าแป้ง ให้มันเข้ากัน น้ำเย็นจัดอ่ะเอาน้ำใส่น้ำแข็งค่ะให้เย็นจัดๆเลยแล้วเราก็ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะ เติมไปประมาณนี้ก่อนค่ะแล้วก็คน ยังไม่ได้ก็ใส่ไปอีกค่ะ น้ำ ใส่น้ำลงไปนะ คนให้แป้งเขาแบบว่าละลายเข้ากันดี ถ้าเราช่วงเราละลายเนี่ยถ้าแป้งมัน ใสไปนิดนึงอ่ะเพราะเราใส่น้ำเยอะนะ บางทีใส่มันไม่ balance หรอกเราก็ ใส่แป้งลงไปอีกได้ค่ะ นิดนึง ใส่ลงไปเลย ไม่มีปัญหาค่ะใส่ลงไปเลย ไหนที่ว่ามันไม่พอดีอ่ะแป้งเนี่ยเจ๊วุ้นก็ใช้แป้งข้าวเจ้าก็สะดวกนะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้เราก็ผสมแป้งของเราเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเทลงไปในนี้ เทลงไปในไก่แบบนี้เลยค่ะ แป้งที่เรานี่เนาะ แล้วเราก็คลุกเคล้า ให้พอแบบว่าเกาะ ไก่แบบนี้ อีกครึ่งหนึ่งเจ๊วุ้นก็จะเอาไว้สำหรับโครงเขาเนาะ นี่ค่ะเราจะชอบแป้งบางแป้งหนาก็อยู่ที่เรานะ เจ๊วุ้นก็จะชอบสีประมาณนี้จะชอบแบบไม่หนามาก ประมาณนี้ แป้งแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการให้หนามากก็ประมาณนี้ค่ะ นี่น้ำมันเราเดือดดีแล้วนะเราดูได้ยังไงว่ามันเดือดดีแล้ว น้ำมันเขาร้อนจัดดีแล้วใส่ลงเลยค่ะ ลงไปเลย เดี๋ยวลุงจะทอดชิ้นใหญ่ก่อนนะ ที่เขาเรียกนอสอเนี่ยทอดก่อน พอดีเลย กระทะหนึ่ง มีทั้งหมดถ้าหนูพอดี นี่ค่ะ เราก็เขี่ยได้นะ อันนี้เขี่ยได้ค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้สุกดีนะ เขี่ยไม่ต้องกลัวเขาติดกันนะเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะหลุดออกจากกันเองพอมันกรอบจัดเนาะนี่ดูสิ เหลืองเลยนะ เราต้องเขี่ยเขาก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ติดกระทะ ติดกระทะเดี๋ยวจะไหม้เนาะ ไก่ทอดของเรา สีสวยไหมคะไม่ต้องใส่สีเลยเห็นไหมเหลืองเองเลย ปล่อยเขาเลยค่ะปล่อยให้เขาแบบว่า อยู่ในกระทะอย่างนี้เลย เหลืองสวยไม่ต้องใส่สีเลยตะแกรงอย่างนี้ค่ะเอาไว้ใกล้ๆเตาแบบนี้เลยนะ นี่เจ๊วุ้นเตรียมไว้แล้วตะแกรงเพื่อจะเวลาเราเอาของทอดขึ้นจะได้หยิบเขาขึ้นลงมาพักไว้เนาะ นี่ค่ะ เจ๊วุ้นก็จะเอาขึ้นแล้วนะนี่ แบบนี้เลยเนาะ ไก่ทอดของเรา เรียบร้อยแล้วชิ้นสวยๆเลยค่ะมาพักไว้บนตะแกรงแบบนี้เลยนะ พักไว้บนตะแกรงแบบนี้เลยค่ะ พอเราเร่งไฟแล้วเราก็เอาขึ้นเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทอดนะเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็เนี่ยจะกวานอันนี้ออกค่ะ แบบนี้เพื่อกระทะต่อไปของเรานะ พอกระทะที่สองเนี่ย เราก็ลดไฟได้นะเพราะว่าน้ำมันมันแรงแล้วนะ เพราะว่าเราทอดไปแล้วหนึ่งกระทะนะกระทะแรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ร้อนช้าอยู่แล้วปกติเลย ปกติของการทอดเลยช้อนออกให้หมดนะคะที่เป็นแบบนี้นะช้อนทิ้งไปเลย เราก็เหมือนเดิมเลยย้อนลงไปค่ะนี่เป็นน่องนะ นี่นะไว้แบบนี้เลย ใส่ลงไปให้เต็มกระทะเลยค่ะเดี๋ยววุ้นจะทำไม่ได้อย่างหนึ่งไม่ได้ทำเยอะเลยนะ ทำอย่างหนึ่งก็ประมาณโลครึ่งโลโล2 โลอะไรแบบนี้ไม่ได้ทำเยอะนะ อันนี้เราก็จะทอดรวมกันกับพอกระทะหนึ่งเราก็ใส่ไปเถอะว่าไหนสุก เราทอดหลายอย่างนะหลายชนิดอ่ะ เราต้องให้ไว แล้วเพราะว่าเกิดว่าทีละหน่อยละหน่อยมันนานเสร็จไง เราต้องทำหลายอย่างเนาะ ก็ทอดรวมกันได้ค่ะเราก็ไม่ ดูเอาว่าไหนสุกเราก็ตักขึ้นค่ะ พอเรา กำลังทอดคอกระทะของเราอันที่ว่าหมักไปแล้วเนาะใส่แป้งไปแล้วอะเราก็ จะเอาอันนี้มาใส่แป้งค่ะ โครงที่เราหมักไว้แล้วเนาะ อันนี้จะเหลือโครงกับ บั้นท้ายเนี่ยโครงเป็นตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็บั้นท้ายนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไรมานะเจ๊วุ้นก็ นี่ค่ะแป้งที่เราละลายไว้ราดลงไป ราดไปในนี้เลยเราต้องมาละลายแป้งไว้ต่างหากแบบนี้นะเนี่ยให้แป้งมันเหนียวเหนียวประมาณนี้ค่ะ แป้งเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องใส่เท่ากันเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยเราต้องคนดูนะบางที เผลอใส่น้ำเยอะก็มีเจ๊วุ้นก็เป็น เราก็หมักไว้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วอันนี้คอของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะกับน่อง สุกพร้อมกันแหละดูแล้วเหลือง นี่ เหลืองหน้าตาน่าทานมากดู สีไก่ของเราเหลืองดีแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะตักขึ้น นึ่งไฟแล้วพอสีไก่เราโอเคแล้วนะตักขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเก่งไปเองค่ะ ต้องใช้เวลานะเหมือนเราเรียนแหละ ขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะเหมือนเดิมเลยนะตักอันนี้ออก ทอดลงไปใส่ลงไปเลย ค่อยๆหย่อนนะระวังแขนด้วย ไก่ทอดของเจ๊วุ้นก็จะวางแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นคอเนาะอันนี้เป็นน่องค่ะ วางไว้อย่างนี้เลยนะ นี่เหลืองสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นโครงเนาะใกล้เสร็จแล้วค่ะ โครงใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะเอาขึ้นแล้วเนาะ นี่ค่ะโครงเจ๊วุ้นเนาะเจ๊วุ้นก็เอาขึ้นแล้วนะลืม เอากล้องมาให้ดู ตอนตักขึ้นต้องระวังนะ จะหล่น เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่เรา นี่นะคะ เจ๊วุ้นก็พามาทอดนี่ค่ะ ไก่ทอดเนาะไก่ชุบแป้งทอดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่น้ำจิ้มเจ๊วุ้นก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้ว